ความตึงเครียดในห้องจัดเลี้ยงนั้นแทบจับต้องได้ทุกคนเดินเข้ามาในชุดราตรี และสูทที่เรียบร้อย แต่สายตากลับไม่กล้าสบกันเสียงหัวเราะ และบทสนทนาที่ควรมีกลับถูกแทนที่ด้วยความเงียบที่กดดันราวกับอากาศหนาทุกสายตาต่างหันมามองเจ้าสาวที่ยืนอยู่ตรงกลางห้อง เธอสวมชุดแต่งงานสีขาวสะอาดตาดวงตากำลังพยายามเปล่งประกาย แต่ลึกลงไปแล้วความกังวล และความหวาดระแวงกำลังบีบหัวใจ เธอให้เต้นแรงยิ่งกว่าปกติมือเล็กของเธอสั่นเบาๆขณะที่จับชายกระโปรงไว้แน่นเสียงแผ่วเบาของรองเท้าส้นสูงเกือบจะกลืนไปกับความเงียบรอบตัว แม่ผัวยืนอยู่ด้านข้างประกาศกฎเหล็กตั้งแต่ต้นงานสะใภ้ห้ามพูด เพียงคำพูดสั้นๆนั้น กลับสร้างบรรยากาศเหมือนมีม่านหนาทึบกั้นเจ้าสาวออกจากแขกทุกคนเธอรู้ดีว่าการละเมิดกฎนี้ อาจทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย แต่ในใจลึกๆก็เต็มไปด้วยความอัดอั้นเธออยากจะพูดขอบคุณทุกคนขอโทษที่ทำให้ใครต้องกังวล หรือแม้แต่จะยิ้มและกล่าวสวัสดีธรรมดาแต่กฎนี้ทำให้ทุกคำพูดติดอยู่ในลำคอ ความเงียบที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงการขาดเสียงพูดคุย แต่ยังเป็นความตึงเครียดที่ทำให้ทุกคนรู้สึกอึดอัดแขกหลายคนพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นดูฝืนเหมือนหน้ากากบางคนก้มหน้าลงพยายามมองโทรศัพท์ หรือแก้วไวน์เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกอึดอัด แต่สายตาก็มักจะย้อนกลับมาที่เจ้าสาวอีกครั้งความเงียบนี้ ราวกับมีพลังที่สามารถควบคุมทุกคนในห้องแขกที่ปกติจะคุยกันสนุกสนาน กลับต้องระมัดระวังทุกคำพูด เจ้าสาวพยายามรักษาท่าทีให้มั่นคงแต่หัวใจของเธอกำลังพายุกลางทะเลแห่งความกลัวเธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกตรวจสอบทุกการเคลื่อนไหวมือที่จับชายกระโปรงนั้นไม่เพียงแต่สั่นเพราะความตื่นเต้น แต่เพราะแรงกดดันจากกฎที่ถูกกำหนด โดยแม่ผัวทุกลมหายใจเหมือนต้องระวังเธออย่าขยับปาก แต่คำพูดติดอยู่ในลำคอเหมือนมีสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็น บรรยากาศความเงียบไม่ได้เกิดขึ้นเพียงรอบตัวเจ้าสาว แต่สะท้อนกลับไปถึงแขกทุกคนทั้งเพื่อนสนิทญาติ และเพื่อนร่วมงานทุกคน จับจ้องความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆของเจ้าสาวราวกับว่าการขยับเพียงเล็กน้อยก็อาจสร้างผลกระทบใหญ่ความเครียดนี้ทำให้เครื่องดื่ม และอาหารที่จัดเตรียมไว้ราวกับถูกละเลยเสียงแก้วชนกันเพียงเบาๆก็ดังก้องไปทั่วห้อง แม่ผัวยืนเงียบอยู่ข้างๆแต่สายตากลับเต็มไปด้วยอำนาจ และการควบคุมทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าสาวถูกตรวจสอบอย่างละเอียดราวกับเป็นการสอบสวนเจ้าสาวรู้สึกถึงแรงกดดันนี้ทุกวินาทีแม้จะพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นก็เหมือนถูกผูกมัด ด้วยความเกรงกลัวเธอรู้ว่าหากเผลอพูดอะไรผิดแม้เพียงคำเดียวความโกรธ และความไม่พอใจของแม่ผัวอาจทำลายความสุขของค่ำคืนนี้ทั้งหมด แขกบางคนเริ่มพากันแลกสายตากับเพื่อนข้างๆแบบไม่กล้าพูดทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักหน่วงเหมือนมีมือ invisible กำลังบีบคอความกล้าทุกเสียงหัวเราะ จางๆก็ถูกกลืน ไปด้วยความเงียบงันเสียงดนตรีเบาๆจากวงดนตรี ก็แทบจะไม่ช่วยลดความตึงเครียดได้แม้แต่น้อย เจ้าสาวเดินไปยังโต๊ะที่จัดเตรียมไว้ยืนอยู่ตรงนั้น รอคอยช่วงเวลาที่ไม่รู้ว่าจะมาถึงหรือไม่เธอพยายามรวบรวมความกล้าลมหายใจสั้นๆสั่นๆทำให้รู้สึกถึงความเปราะบาง และความไม่มั่นคงภายในใจของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความตั้งใจที่ลึกซึ้งว่า เธอจะต้องอดทน และทำให้ผ่านค่ำคืนนี้ไปให้ได้ ทุกคนต่างมองเธอด้วยสายตาผสมปนเปความสงสารความสงสัย และความตึงเครียดปกคลุมทั่วห้อง เจ้าสาวสัมผัสถึงความเงียบที่ไม่ใช่เพียงความขาดเสียงพูด แต่เป็นการสร้างแรงกดดันทางอารมณ์ที่หนักหน่วงทุกการเคลื่อนไหวของเธอ จึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ในสายตาของทุกคนความเงียบนี้ ไม่ได้ทำลายแค่บรรยากาศ แต่ยังทดสอบความอดทนความมั่นใจ และความกล้าหาญภายในใจของเจ้าสาว เสียงฝีเท้าเข้ามาในห้องจัดเลี้ยงก้องสะท้อนไปทั่วราวกับสัญญาณเตือนบางอย่างทุกคนที่ยืนอยู่ต่างหันไปมองทางประตู ด้วยความสงสัยความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจากกฎห้ามพูดของแม่ผัวกำลังปกคลุมทุกมุมห้อง แต่เมื่อประธานใหญ่ก้าวเข้ามาทุกอย่างก็เหมือนถูกสะกดด้วยพลังบางอย่างที่ทำให้ทุกสายตาหันไปมองเขาโดยอัตโนมัติ เขาไม่ได้เดินอย่างธรรมดาแต่ทุกก้าวที่เคลื่อนเข้ามาเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความสง่างามผมสีเข้มของเขาสะท้อนแสงไฟระยิบระยับบนเพดานดวงตาที่ลึกซึ้งของเขากวาดมองไปรอบห้องเหมือนมองทะลุทุกสิ่งทุกคนในงานแต่งต่างหยุดชะงักบางคน ถึงกับกลั้นหายใจเสียงดนตรีเบาๆถูกละเลยไปทันที เมื่อความเงียบถูกแทนที่ด้วยความคาดหวัง ประธานใหญ่ไม่รีบร้อนเขาเดินอย่างมั่นคง แต่ช้าพลัง และอำนาจที่แผ่ออกมาจากเขาทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่ในวงล้อมของแรงดึงดูดบางอย่างเจ้าสาวที่ยืนอยู่ตรงกลางห้องจ้องมองเขาอย่างตะลึงดวงตาของเธอสะท้อนความประหลาดใจ และความสงสัยปนกันเธอไม่เคยคิดว่าใครจะกล้าหยุดบรรยากาศความเงียบนี้ และประธานใหญ่คนนี้กลับทำได้อย่างไม่ยากเย็น เมื่อเขาเดินใกล้โต๊ะเจ้าสาวทุกสายตาในห้องแทบจะกลั้นไม่อยู่ความตึงเครียดที่กดดันมานานหลายชั่วโมงเริ่มสั่นไหวเสียงหัวใจของแขกหลายคน เต้นแรงขึ้นราวกับต้องการจะหลุดออกจากอกทุกคนสงสัยว่า เขาจะพูดอะไรแต่ไม่มีใครกล้าเดาแม้แต่นิดเดียว ประธานใหญ่หยุดตรงหน้าเจ้าสาวเขามองเธอด้วยสายตาที่ลึก และจริงจังรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าทำให้บรรยากาศตึงเครียดที่เต็มไปด้วยกฎห้ามพูดค่อยๆแตกออกเป็นเสี่ยงๆแขกหลายคนเริ่มผ่อนคลาย แต่ก็ยังไม่กล้าเอ่ยปากพูดอะไร วันนี้เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อตักเตือนใคร เสียงของเขาก้องไปทั่วห้องเสียงเข้มข้น และมั่นคงทำให้ทุกคนเงียบสนิทแขกทุกคน จับจ้องไปยังเจ้าสาวที่อยู่ข้างหน้าเงยหน้ามองด้วยความสนใจทุกคำพูดของเขาเปรียบเสมือนแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ทุกคนตระหนักถึงความจริงบางอย่าง เขาย่อตัวลงเล็กน้อย เพื่อให้สายตาสบกับเจ้าสาว โดยตรงรอยยิ้มของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงความปลอดภัย และความมั่นใจแม้ว่ากฎของแม่ผัวยังอยู่แต่พลังของเขากลับสามารถทำให้เธอรู้สึกว่าคำพูดของเธอ จะไม่ถูกลงโทษทุกอย่างที่เขาทำเหมือนกำลังบอกให้เจ้าสาวรู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่จะกล้าหาญและแสดงออก แขกที่อยู่รอบๆเริ่มกระซิบเบาๆบางคนยิ้มบางคนพยักหน้าทุกคนต่างรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแม้ แต่แม่ผัวที่ยืนอยู่ข้างๆก็ถึงกับชะงักไม่ทันตั้งตัว เมื่อประธานใหญ่กล้าท้าทายกฎของเธอการปรากฏตัว และคำพูดเพียงไม่กี่คำของเขาได้เปลี่ยนพลังในห้องไปหมด ประธานใหญ่ยกมือขึ้นและพูดต่อด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่า เรามาเฉลิมฉลองความรักความกล้าหาญและความเข้มแข็งของคนสองคนนี้ เสียงของเขาทำให้ทุกคนที่อยู่ในห้องรู้สึกถึงความสำคัญของเหตุการณ์นี้ ทุกคำพูดของเขาเต็มไปด้วยความหมาย และการยอมรับความเงียบที่เคยกดดันเจ้าสาวเริ่มถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น เจ้าสาวเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไหลเข้ามาในตัวเธอดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความกังวลเริ่มเปล่งประกายเหมือนมีแสงสว่าง ภายในความมั่นใจที่เธอเคยขาดหายไปเริ่มกลับคืนมาเธอรู้สึกว่าตัวเองสามารถก้าวผ่านความกลัว และคำสั่งห้ามพูดของแม่ผัวได้ แขกทุกคนเริ่มตระหนักว่าความเงียบที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำลายได้ความกล้าหาญของประธานใหญ่ ทำให้ทุกคนเห็นว่าบางครั้งการปรากฏตัวเพียงครั้งเดียว และคำพูดเพียงไม่กี่คำก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศ และความคิดของทุกคนได้ความมั่นใจ และพลังที่เขาส่งผ่านคำพูดทำให้เจ้าสาว และแขกทุกคนรู้สึกถึงความหวังและแรงสนับสนุน ความเงียบงันที่กดดันมานานหลายชั่วโมงเริ่มสั่นสะเทือนทุกสายตาในห้องจับจ้องไปที่เจ้าสาว พร้อมกับรอคอยว่า เธอจะทำอะไรต่อไปการปรากฏตัวของประธานใหญ่ไม่เพียง แต่สร้างความประหลาดใจ แต่ยังเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความสำคัญของความรักความกล้าหาญและการแสดงออกอย่างมั่นใจ เจ้าสาวยืนอยู่ตรงกลางห้องจัดเลี้ยงดวงตาของเธอเริ่มเปล่งประกาย ด้วยความมั่นใจแม้ว่าก่อนหน้านี้หัวใจของเธอ จะเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอกความกล้าที่เกิดขึ้นในใจเริ่มผลักดันให้เธอก้าวออกจากกรอบความกลัวที่แม่ผัวตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้ ทุกสายตาที่จับจ้องทำให้เธอรู้สึกถึงแรงกดดัน แต่แทนที่จะทำให้เธอถอยกลับกลับทำให้เธอตระหนักว่าต้องก้าวออกไปให้ได้ เธอเริ่มยิ้มอย่างมั่นใจมือที่เคยสั่นจับชายกระโปรงแน่นเริ่มคลายออกความเงียบงันที่กดทับทุกคนเริ่มถูกทลายลงด้วยการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย แต่เปี่ยมด้วยความหมายเธอก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นคงทุกย่างก้าว เต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะไม่ยอมให้ความกลัวหรือกฎของแม่ผัวมาหยุดยั้งเธออีกต่อไป เสียงลมหายใจของเธอเริ่มนิ่งขึ้นเธอรู้สึกถึงความสงบภายในใจแม้ว่า จะยังมีความกังวลเล็กๆอยู่บ้าง แต่พลังที่ได้จากคำพูด และสายตาของประธานใหญ่ได้กลายเป็นแรงสนับสนุนที่แท้จริงเจ้าสาวรู้สึกเหมือนมีใครสักคนยืนอยู่เคียงข้างไม่ใช่เพื่อควบคุม แต่เพื่อให้กำลังใจและเชื่อมั่นในตัวเธอ เมื่อเธอก้าวไปใกล้โต๊ะพิธีทุกสายตาในห้องจับจ้องเธอรู้สึกถึงความสำคัญของทุกการเคลื่อนไหวทุกคำพูดที่จะเอ่ยออกมาจะมีผลต่อบรรยากาศ โดยรวมแต่แทนที่จะทำให้เธอกลัวกลับทำให้เธอรู้สึกถึงพลัง และความสามารถของตัวเองเธอ ค่อยๆเงยหน้าขึ้นยิ้มให้กับแขกทุกคนราวกับเป็นการส่งสัญญาณว่าเธอกล้าที่จะแสดงออก แขกหลายคนเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางคนยิ้ม และพยักหน้าสื่อถึงการยอมรับ และชื่นชมความมั่นใจของเจ้าสาวไม่เพียงแต่เปลี่ยนบรรยากาศในห้องแต่ยังส่งผลต่อความรู้สึกของทุกคนที่อยู่รอบตัวทุกสายตาที่เคยเต็มไปด้วยความสงสัย หรือความกังวลเริ่มเปลี่ยนเป็นความชื่นชมและความตื่นเต้น แม่ผัวยังคงยืนอยู่ข้างๆ แต่สายตาที่เคยเต็มไปด้วยอำนาจ และความเข้มงวดเริ่มอ่อนลงเล็กน้อย เธอเห็นว่าเจ้าสาวไม่ได้อ่อนแอ หรือเชื่อฟังอย่างเดียว แต่กลับมีความกล้า และความมั่นใจที่เติบโตขึ้นอย่างชัดเจน ความพยายามในการควบคุมทุกอย่างไม่ได้ทำให้เจ้าสาวหวาดกลัวอีกต่อไปกลับกลาย เป็นแรงผลักดันให้เธอแสดงออก เจ้าสาวเริ่มพูดคำแรกออกมาอย่างช้าๆ แต่ชัดเจนเสียงของเธอก้องไปทั่วห้องดวงตาของแขกทุกคน จับจ้องเหมือนต้องการฟังทุกคำทุกคำพูดของเธอ เต็มไปด้วยความจริงใจความซาบซึ้ง และความอบอุ่นเสียงที่เงียบไปนานหลายชั่วโมงถูกแทนที่ด้วยคำพูดที่สื่อถึงความเข้มแข็ง และความมั่นใจเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงแม้ว่า จะยังมีรอยสั่นเล็กน้อยอยู่บ้างแต่ความตั้งใจในใจทำให้เสียงนั้นชัดเจนและทรงพลัง ทุกย่างก้าวและทุกคำพูดของเธอทำให้ความเงียบที่กดดันมานานหลายชั่วโมงถูกทำลายลงแขกหลายคนเริ่มปรบมือเบาๆบางคนยิ้ม และพยักหน้าให้กำลังใจความกล้าที่เจ้าสาวแสดงออกไม่เพียง แต่ทำให้เธอรู้สึกเป็นอิสระ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่อยู่ในห้อง เจ้าสาวรู้สึกถึงความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นภายในใจความมั่นใจที่เพิ่งเกิดขึ้นนี้ ไม่ใช่เพียงชั่วคราว แต่เป็นความเข้มแข็งที่เธอสามารถพกพาไปตลอดชีวิตทุกคำพูดที่เธอเอ่ยออกมามีพลังในการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศทำให้ทุกคนเข้าใจว่าการกล้าหาญและการแสดงออกอย่างมั่นใจสามารถเอาชนะความกลัว และอำนาจที่พยายามกดขี่ได้ แขกทุกคนเริ่มยิ้มอย่างกว้างขึ้นบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความสนุกสนานความกล้าของเจ้าสาวไม่เพียงเปลี่ยนแปลงตัวเธอเอง แต่ยังสร้างผลกระทบต่อทุกคนที่อยู่รอบตัวเธอกลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจ และความชื่นชมความตึงเครียดที่เกิดจากกฎห้ามพูดของแม่ผัวค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความรื่นเริงและความประทับใจ เจ้าสาวรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่รอบตัวทุกสายตาที่จับจ้องทำให้เธอมั่นใจว่า เธอสามารถทำให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่น่าจดจำได้ความมั่นใจ และความกล้าหาญของเธอได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับแขกทุกคนทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวทุกย่างก้าวของเธอ แสดงให้เห็นถึงพลังของการยืนหยัดและแสดงออกอย่างมั่นใจ เสียงปรบมือดังขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปในห้องจัดเลี้ยงความเงียบงันที่เคยครอบงำทุกพื้นที่ค่อยๆแตกออกเป็นเสียงชื่นชม และเสียงหัวเราะเบาๆแขกหลายคนเริ่มยิ้มบางคนหันไปพูดคุยกับเพื่อนข้างๆอย่างตื่นเต้นความตึงเครียดที่กดทับมานานหลายชั่วโมงถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น และความรื่นเริงความรัก และความกล้าหาญของเจ้าสาวเริ่มเปล่งประกายออกมาผ่านรอยยิ้มและคำพูดทุกคำ เจ้าสาวยืนตรงกลางห้องดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความมั่นใจแม้ว่าก่อนหน้านี้หัวใจของเธอ จะเต้นแรงเพราะความกังวลแต่ตอนนี้เธอรู้สึกถึงพลังที่เกิดขึ้นจากการกล้าที่จะพูด และแสดงออกทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เต็มไปด้วยความตั้งใจ และความจริงใจแขกหลายคนเริ่มรู้สึกประทับใจในความเข้มแข็งของเธอ แม่ผัวยังคงยืนอยู่ข้างๆแต่สายตาที่เคยเข้มงวด และเต็มไปด้วยอำนาจเริ่มเปลี่ยนไปเธอเห็นว่าเจ้าสาวไม่ได้เพียงแค่เงียบ และเชื่อฟังแต่กลับมีความกล้า และความมั่นใจที่เติบโตขึ้นความพยายามในการควบคุมทุกสิ่ง ไม่ได้ทำให้เจ้าสาวหวาดกลัวอีกต่อไปกลับกลาย เป็นแรงผลักดันให้เธอแสดงออกและยืนยันตัวตน ประธานใหญ่ยืนอยู่ข้างๆเจ้าสาวรอยยิ้ม และสายตาของเขาเต็มไปด้วยความภูมิใจเขาไม่ได้แค่สร้างความประหลาดใจให้ทุกคน แต่ยังเป็นแรงสนับสนุนที่ทำให้เจ้าสาวกล้าที่จะก้าวผ่านความกลัว และข้อจำกัดทุกอย่างทุกคำพูดของเขา และทุกการปรากฏตัวของเขาทำให้ทุกคนเห็นว่าการกล้าแสดงออกสามารถสร้างพลัง และเปลี่ยนแปลงบรรยากาศได้ แขกทุกคนเริ่มปรบมือดังขึ้นบางคนยืนขึ้น เพื่อแสดงความยินดีความรักที่เจ้าสาว และเจ้าบ่าวมีต่อกันเริ่มส่องสว่างในห้องจัดเลี้ยงทุกสายตาที่เคยเต็มไปด้วยความสงสัย หรือความกังวลตอนนี้ เต็มไปด้วยความชื่นชม และความยินดีความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าสาว และแขกเริ่มแน่นแฟ้นขึ้น เพราะทุกคนรับรู้ถึงความกล้าหาญและความจริงใจของเธอ เจ้าสาวหันไปมองเจ้าบ่าวดวงตาของทั้งคู่สื่อสารกัน โดยไม่ต้องใช้คำพูดเธอรู้สึกถึงความอบอุ่น และการสนับสนุนเต็มเปี่ยมความรักของพวกเขาไม่ได้ถูกกำหนดด้วยกฎของแม่ผัว หรือความเงียบงัน แต่เกิดจากความเข้าใจความเคารพ และความกล้าที่จะแสดงออกอย่างมั่นใจ เสียงหัวเราะและบทสนทนาเริ่มกลับมาในห้องแขกหลายคนเริ่มเล่าประสบการณ์ และความรู้สึกของตนเองความเงียบที่เคยกดดันทุกคนถูกแทนที่ด้วยความสนุกสนาน และความรื่นเริงการปรากฏตัวของเจ้าสาวที่กล้าพูด และแสดงออกทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความอบอุ่นและความใกล้ชิด แม่ผัวยังคงเงียบอยู่แต่สีหน้าเริ่มอ่อนลงเธอ เห็นว่าการควบคุมทุกสิ่ง ไม่ได้จำเป็นอีกต่อไปความรัก และความกล้าหาญสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนความตั้งใจ และความจริงใจของเจ้าสาวทำให้เธอรับรู้ถึงพลังของความรักที่แท้จริง เจ้าสาวเริ่มพูดคุยกับแขกแต่ละคนอย่างเป็นธรรมชาติเสียงของเธอ เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความสุภาพทุกคนรับรู้ถึงความจริงใจ และความกล้าหาญที่เธอแสดงออกการแสดงออกของเธอ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัว แต่เป็นตัวอย่างของความเข้มแข็ง และความมั่นใจที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในงาน ประธานใหญ่ยิ้มและพยักหน้าให้เจ้าสาวรอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความภูมิใจ และความชื่นชมเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้สร้างความประหลาดใจในงานนี้ แต่ยังเป็นผู้สนับสนุนที่ทำให้เจ้าสาวกล้าที่จะแสดงออกและยืนหยัดในความรักของตัวเอง บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความอบอุ่นเสียงหัวเราะ และบทสนทนาที่กลับมามีชีวิตชีวาแขกทุกคนเริ่มผ่อนคลาย และเพลิดเพลินกับงานเจ้าสาว และเจ้าบ่าวยืนเคียงข้างกันรู้สึกถึงความรักความมั่นใจ และความกล้าที่เกิดขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าสาว และแขกรวมถึงแม่ผัวเริ่มแน่นแฟ้นขึ้นด้วยความเข้าใจและความชื่นชม ทุกสายตาจับจ้องไปที่เจ้าสาวด้วยความประทับใจความกล้าหาญและความมั่นใจของเธอได้สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนทุกคำพูดทุกรอยยิ้ม และทุกการเคลื่อนไหวของเธอ แสดงให้เห็นถึงพลังของความรักความเข้าใจ และความกล้าที่จะแสดงออกอย่างมั่นใจ